สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนี่กับผม Exzotics วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact วันนี้ผมจนคอนเทนต์ มากๆไม่รู้จะลงคลิปอะไรเดี๋ยวว่าก็อัดทิ้งไว้ละเดี๋ยวรอไปตัดแล้วก็เอามาลงแล้วกันวันนี้ก็อยู่กันใน Genshin นี่แหละครับก็ได้ข่าวมาว่าจะมีอัปเดตมาใหม่แล้วนะ ได้ข่าวมาว่าจะมีอาเบลโด อิโตอุระ มั้งน่าจะใช่โอเควันนี้ผมก็จะ เข้าเรื่องกันเลยผมจะมาสอนวิธี ไปเอา Crystal Core นะ โอเคจะมีที่ไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยจุดแรกเลยก็ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ teleport ไปตรงนี้ตรงต้นไม้ใหญ่เห็นไหม4ตัว1 2เอาเราก็ไปเก็บเลย แล้วจะมาดูกันว่าได้กี่ตัว1ตรงนี้ตัวหนึ่ง 2ตัวที่3ไม่รู้แล้วไม่เป็นไรไม่ทัน ตัวที่4ได้3ตัวตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ4ตัวท่านผู้ชมขี่ไปจุดต่อไปดีกว่า สารน้ำ teleport ไป โอเคมาแล้ว พอมาถึงตรงนี้เราก็วิ่งมาตามทางนี้ อันนี้เขาทำนี้ไปเลยจะมีอยู่ประมาณ4ตัว1 2 3 4ตัวตรงนี้ โอเคแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ วิ่งไปทางนี้ทางนี้ แล้วก็เจอตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นให้วิ่งออกมา มาทางไหนก็ไปทางนั้น ออกมาตรงนี้แล้ว ก็วิ่งมาทางนี้ จะมี2ตัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง ให้ไวให้ไว ปึ๊บ1ตัว จะทันไหมเนี่ย จะได้ไหมจะได้ไหม2ตัวโอเค เสร็จแล้วเรามาตรงนี้ต่อ นี่นะครับ นี่ Mountain เทียงเหงอะไรสักอย่างหนึ่ง teleport ไปเลย ให้เราวิ่งมาทางนี้ นี่ถ้าใครอยากฟาร์มแร่ก็มาฟาร์มตรงนี้ได้ตรงนี้มี เยอะแยะเลย
これで間に合いますね。
แต่อย่าไปสนใจเราจะมาตามหา Crystal Core กันนะครับ นี่เรื่องการใช้กำลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
失礼しました。綺麗にしませんと。
ขี่ละเหลือเว้ยให้เราขึ้นมาบนนี้นะครับ นี่เราจะเห็นด้านล่างอยู่1 2 3 5ตัว 1 2 3 4 5เอามี6ตัวมี6ตัวเก็บไม่ทันก็พอละ6 16ตัวแล้วนะตรงนี้ แต่ว่าถ้าเก็บไม่ทันเจ้าพวกนั้นมันก็จะหายไปแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราก็ มาใหม่ได้มันจะมาอยู่ที่เดิมนี่แหละ โอเค3จุดแล้วจุดต่อไปมาตรงนี้ ผมเป็นน้องไก่ไปเลยเนี่ย พอมาถึงหันหลังไปเราจะเจอกับทั้งหมด กี่ตัววะ1 2 3ตัวมี3ตัว ใช้ความเร็วนะครับความเร็วเป็นของปีศาจ2ตัวมี4ตัวตรงนี้นะครับเก็บให้ทันเก็บไม่ทันไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยวาร์ปมาใหม่ก็ได้ครับ โอเคทีนี้มี4ตัว แล้วเราก็วิ่งมาทางนี้อีก ตรงนี้จะมี2ตัวนะครับ1ฝั่งนี้ตัวหนึ่งเก็บไม่ทันไม่เป็นไรพอเก็บแล้วแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ เฮ้ยตามนี้ตรงนั้นไปแล้วขึ้นมา โอเคพอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเจอประมาณกี่ตัว มี2ตัวบนนี้นะครับผมเก็บไม่ทันนะครับเก็บยากหน่อยนะ2ตัวโอเคครบแล้วโอเค จุดถัดมา มอสแตทเลย ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลย Status of Seven Animal พอมาถึงแล้วก็จะมี2ตัว3ตัวเลยนี่3ตัวโอเคยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมก็เดินไปต่อ ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับ โอเคมีทั้งหมด5ตัวตรงนี้ พอหมดแล้วอย่าเพิ่งไปไหนครับก็วิ่งไปที่ ไร่ องุ่นใช่ไร่องุ่น จะมีประมาณ4ตัว 4-5 ตัวตรงนี้เยอะมาก คือเงื่อนไขก็ง่ายๆเลยนะ ฝนห้ามตกถ้าฝนตกก็ไม่มีละน้องจะหายหมดเลยวิ่งหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ เนี่ยเจอแล้วหนึ่ง enemy spotted วิธีจับเอาพุ่งกระโดด แล้วก็วิ่งดูแปลงนี้ไป แต่ละแปลงจะมี1ตัวนะ เจ๊2ตัวนี้บินไปละไม่เป็นไรครับเราก็หาแปลงต่อไป วิ่ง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 มาตามทางอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นนะครับก็เห็นเอง นี่ไงตรงนี้ตัวนึง ปึ๊บ ทีนี้ก็วิ่งด้านบนละดูง่ายกว่าเยอะ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้กินว่าได้กี่ตัว มีกี่ตัวแล้วผมได้มากี่ตัวแล้วกันโอเค มันก็จะหมดแปลงละตรงนี้มีตัวนึงครับต้นไม้ตรงนี้มีตัวนึงผมจะไปเน้นที่ที่มีตัวเยอะนะครับจะได้เก็บง่ายๆโอเคเสร็จแล้ว จุดสุดท้ายครับตรงนี้ครับอินาซึมะก่อนอื่นเลยถ้าใครยังไม่ถึงถ้าใครยังไม่มียังไม่ปลดอินาซึมะก็ไม่ได้นะครับ แล้วถ้ามาถึงอินาซึมะได้ก็ต้องทำ quest ที่มันทำลายต้นไม้ที่อยู่ด้านล่างนั่นน่ะลบพิษออกไปให้หมดอ่ะนั่นแหละถึงจะลงไปเอาได้โดดลงไปในหลุมเลยครับ ยาฮู โอเค ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมบินจับนะ ด้านล่างนี่น่าจะมีเยอะมาก อยู่กันแบบเป็นแก๊งสเตอร์ 1ตัว 2ตัว มีมากกว่า นี้อีกนะ
Bye, have a great time.
ไปละ อดแดกเลยแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรก็ถือว่าตรงนี้ยังมีจุดหนึ่งนะ ท่านผู้ชมเข้ามาเราก็จะเจอกันตรงนี้ ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวผมจะมารวบรวมให้ดูว่ามีกี่ตัวนะครับ โอเค
A few moments later.
โอเค ท่านผู้ชมจากที่ผมไป นับมาแล้ว เราจะได้ทั้งหมด 38 ชิ้น ต่อ1วัน 1วันนี้ก็ได้ 38 แต่มันมีจุดอื่นมากกว่านั้นนะก็น่าจะได้ประมาณ 40 40 เกือบ 50 อ่ะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
さよなら。